มิจฉาชีพพัดลมท่านผู้ชม คราวที่แล้วหูฟังแปลภาษาใช่ไหม คราวนี้ มิจฉาชีพพัดลมอีกแล้วนะครับมาดูดคลิปคุณหนึ่งไปนะครับแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็บรรดาเพื่อนๆเราเนี่ยถูกหลอกกันดังนั้นขอข้อละหนึ่งแชร์ด้วยแหละครับมาไขความกระจ่างกันอีกเพิ่มเติมครับท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยในวันนี้ เราตามแก้กันไม่หวัดไหวแล้วท่านผู้ชมถ้าเราไม่ยังไม่ได้วัคซีนที่ถูกต้องท่านผู้ชมทุกๆท่านฟังคุณหนึ่ง ในวันนี้นะครับ ต่อให้ท่านผู้ชมรู้จักช่องนู้นช่องนี้หรือรู้จักดารานักข่าวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอย่า เพิ่งเชื่อในเนื้อหาวิดีโออย่างเดียวครับเพราะคนต่างๆเหล่านั้นรวมถึงคุณหนึ่งเนี่ยเขาตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจและไม่มีหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นครับนะฮะท่านผู้ชมฟังนะฟังดีนะเขาตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ใจและไม่มีหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นแต่หน้าที่ของชมคือป้องกันไม่ให้พวกมิจฉาชีพมันหลอกเรานะครับวิธีป้องกันดีที่สุดท่านผู้ชมดู จากคุณหนึ่งเลยนะครับ ปลอมมันเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมดู ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อวิดีโอนั้นๆครับให้ท่านผู้ชมดูที่ เห็นไหมที่คุณหนึ่งวงไว้อะนะครับบางทีมันจะอยู่ด้านบน นะครับบางทีมันอยู่ด้านล่าง ใช่คุณหนึ่งไหมครับท่านผู้ชมบอกหน่อยบอกคุณหนึ่งหน่อยดิใช่คุณหนึ่งไหมครับเนี่ย เนี่ยที่เห็นโฆษณาพัดลมเนี่ยใช่คุณหนึ่งไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ครับมันคือปลอมแล้วจริงแบบไหนจริงคือแบบนี้ครับท่านผู้ชมสีน้ำเงินวงไว้เห็นไหม มีรูปโปรไฟล์คุณหนึ่งแล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกตามหลังชื่อภาษาอังกฤษ เค อาร์ ยู หนึ่ง ดี นะครับดังนั้นฝากแชร์ไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็คุณเพื่อนต่างๆด้วยนะครับว่า เวลาซื้อของอะไรก็ตามนะครับไม่ได้แค่คุณหนึ่งอย่างเดียวคนที่เราติดตามทั้งหมดคนดังต่างๆเนี่ย ก่อนที่เราจะหลงเชื่อในวิดีโอนั้นๆนะครับ ให้ดูเข้าไปดูหน่อยครับว่าตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย เห็นไหมสัญลักษณ์โปรไฟล์ที่คุณหนึ่งวงสีแดงไว้เนี่ยใช่ไหมครับใช่คุณหนึ่งไหมไม่ใช่แน่นอนครับถ้ากดตามเข้าไปดูเนี่ยคนติดตามยังไม่ถึงไม่ถึงพันคนเลยนะครับคุณหนึ่งเนี่ยคนติดตาม สามจุดเจ็ด ล้านคนนะท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยดูกันให้ดีนะครับ คุณหนึ่งพูดมาบ่อยมากแล้วท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มาต่อว่าช่องคุณหนึ่งคุณหนึ่งก็งงมากๆเลยครับว่าหาว่าคุณหนึ่งส่งของไม่ตรงปกฟังให้ดีๆครับนะฮะจูนใหม่นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากแท็กฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ นะฮะฝากแท็กฝากแชร์ไปบอกเพื่อนด้วยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเขาไม่ยอมดูคุณหนึ่งเลยครับเวลาคุณหนึ่งมาไลฟ์แจ้งเกี่ยวกับมิจฉาชีพอ่ะเขาก็ไม่มาดูครับคุณหนึ่งก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะครับเพราะอะไรครับคุณหนึ่งไม่สามารถที่จะไปตาม ต่างๆได้นะท่านผู้ชมนะเพราะลำพังงานเราก็เยอะอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องมาให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องครับก่อนที่เราจะตัดสินใจเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับวิดีโอเป็นของคุณหนึ่งไหมใช่ แต่คุณหนึ่งไม่สามารถปิดกั้นให้มันดูดไปได้ครับท่านผู้ชมไอ้พวกมิจฉาชีพมันดูดไปท่านผู้ชมพอมันดูดไปเสร็จปุ๊บมันก็ไปลงช่องมันแล้วมันก็ส่งของที่ไม่ตรงปกครับดังนั้นหน้าที่ของพวกเราคือต้องใช้วัคซีนป้องกันที่ดีที่สุดคือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องครับก่อนที่จะเชื่อในวิดีโอนั้นๆดูนิดนึงครับ เห็นไหมครับที่รูปโปรไฟล์ที่คุณหนึ่งวงเนี่ย ใช่คุณหนึ่งไหมครับไม่ใช่นะครับคุณหนึ่งต้องเป็นแบบนี้ครับรูปโปรไฟล์ที่เป็นวงสีน้ำเงินอันนี้คือตัวจริงนะครับนี่คือพัดลมของจริงของแท้ดังนั้นเวลาที่กดลิงก์ข้างล่างไปแล้วท่านผู้ชมจะต้องซื้อไปที่สองช่องทางเท่านั้นช่องทางแรก TikTok ช่องทางที่สอง Shopee คุณหนึ่งมีแค่สองช่องทางเท่านั้นครับมาเดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนึงครับคือคุณหนึ่งก็อยากจะให้พวกเราช่วยพวกเราเต็มที่นะครับแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับทั้งแจ้งความทั้งดำเนินเรื่องไปทางตัวระบบเองแล้วก็ห่วยแตกมากครับอันนี้บอกตามตรงครับเขาก็ช่วยเราไม่ได้ครับสิ่งที่เราจะช่วยเราได้คือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องครับท่านผู้ชมคุณหนึ่งอยู่แค่สองช่องทางเท่านั้นครับฟังคุณหนึ่งให้ดีนะคุณหนึ่งไม่รับ inbox ใครทั้งสิ้นและคุณหนึ่งไม่ได้ส่งสินค้าเองนะครับคุณหนึ่งเป็นเพียงแค่คนใช้งานหรือ user เหมือนกับพวกเรานะครับสิ่งอะไรที่คุณหนึ่งใช้แล้วมันดีคุณหนึ่งก็มาแนะนำแบบนี้ในทุกๆครั้งนะครับดังนั้นเข้าใจตรงกันนะท่านผู้ชมนะคุณหนึ่งมีลิงก์ที่เอามาแนะนำท่านผู้ชมมีอยู่แค่สองที่ครับนะครับที่แรก TikTok นะครับตรงนี้นะท่านผู้ชมนะที่แรกคือ TikTok ตัวนี้นะอ่าตัวนี้นะครับที่ที่สองคือ Shopee นะครับมีสองที่เนี่ยครับท่านผู้ชมนะครับคุณหนึ่งมาแค่สองที่เท่านั้นนะครับถ้านอกเหนือจากนี้หรือเป็นรูปแบบเว็บไซต์ ไอ้ที่เป็นเพจเพจเดียวเนี่ยไอ้เนี่ยพวกมิจฉาชีพทั้งหมดเลยนะครับให้ระวังกันด้วยนะครับยังไงฝากแท็กฝากแชร์ไปบอกเพื่อนด้วยนะครับและไอช่องที่จริงๆเนี่ยคุณหนึ่งอยู่แค่สองที่เท่านั้น TikTok กับ Shopee นะครับดังนั้นเข้าใจตรงกันนะท่านผู้ชมนะนะครับพอดีมี พ่อแม่พี่น้องมาว่าคุณหนึ่งคุณหนึ่งก็เลยงงแล้วอึ้งเลยครับว่าเอ๊ะอะไรคุณหนึ่งแนะนำสิ่งที่ดีแล้วกลับกลายเป็นหาว่าคุณหนึ่งส่งของไม่ตรงปกซะอย่างนั้นมิจฉาชีพครับดังนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจตรงกันครับปลอมเป็นแบบนี้ครับจริงเป็นแบบนี้ครับช่วยกันท่านผู้ชมนะครับช่วยกันแท็กช่วยกันแชร์ไปบอกพ่อแม่พี่น้องกันหน่อยครับเพราะวันนี้คนที่รู้เนี่ยมาดูไลฟ์คุณหนึ่งทุกวันอยู่แล้วดูไลฟ์คุณหนึ่งประจำอยู่แล้วคุณหนึ่งรู้ดีนะครับคนที่ดูไลฟ์คุณหนึ่งประจำเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเช็คยังไงดูแบบไหนนะครับแต่คนที่ไม่มาดูเนี่ยครับ นะฮะท่านผู้ชมลองไปดูได้เลยครับเวลาวิดีโอมิจฉาชีพที่มาดูดจากคุณหนึ่งไปเนี่ยท่านผู้ชมไปดูตามคอมเมนต์ได้เลยครับคนต่างๆเหล่านั้นนะครับเขาไม่เคยดูคุณหนึ่งเลยนะครับเพราะเขาไม่รู้ไงครับว่ามาเช็คยังไงนะครับวันนี้ที่คุณหนึ่งออกมาพูดอยู่บ่อยๆครับท่านผู้ชมคราวที่แล้วหูฟังแปลภาษาใช่ไหม คราวนี้ไอ้เจ้าตัวพัดลมตัวนี้อีก คุณหนึ่งบอกแล้วไงครับอันไหนที่คุณหนึ่งใช้ดีแล้วตอบโจทย์คุณหนึ่งก็จะมาแนะนำให้พวกเรานะครับดังนั้นเนี่ยคุณหนึ่งไม่มาหลอกลวงพวกเราหรอกครับเพราะไม่รู้จะหลอกไปทำไมนะครับเพราะสิ่งที่ทุกวันนี้ที่คุณหนึ่งตั้งใจมอบให้คือตั้งใจมาให้ความรู้จริงๆส่วนสินค้าอะไรต่างๆที่เอามาแนะนำเนี่ยมันเป็นส่วนเสริมที่พวกเราขอมาคุณหนึ่งก็เลยเอามาแนะนำให้ก็แค่นั้นเองนะครับเพราะคุณหนึ่งมีรายได้จากทางออนไลน์ที่คุณหนึ่งทำบน YouTube อยู่แล้วอันนั้นหลายๆคนก็เข้าใจใช่ไหมครับนะทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าคุณหนึ่งมีรายได้จากจากช่องทางหลักของคุณหนึ่งอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเนี้ยมันเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาแบ่งปันกันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เราก็มีรายได้เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างก็เอามาพัฒนาช่องเพราะเรายังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องทำกันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือคู่มือที่เราจะต้องเรียนรู้จากคุณหนึ่งอีกต่อไปนะครับอันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบกันนะครับเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชมเพราะว่า เราเป็นคนดีแล้วเราโดนคนมาต่อว่านะท่านผู้ชมนะซึ่งแสดงว่าเขาไม่เข้าใจเราจริงๆนะครับเขาเป็นคนที่ไม่เคยติดตามเราแน่นอนคุณหนึ่งเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนะครับดังนั้นวันนี้เข้าใจตรงกันครับท่านผู้ชมนะครับดูให้ดีครับอย่ามัวแต่ถามนอกเรื่องครับเราโฟกัสที่มิจฉาชีพก่อนท่านผู้ชมช่วยกันครับเพราะท่านผู้ชมมาถามแต่เรื่อง นอกเหนือจากที่คุณหนึ่งโฟกัสท่านผู้ชม เพื่อนๆอีกหลายล้านคนที่เขากำลังโดนหลอกอยู่เยอะมากครับวันนี้มิจฉาชีพมันเปลี่ยนช่องทางครับแทนที่มันจะไปหลอกเรื่องไฟฟ้าประปาทางด่วนมันหันมาหลอกแบบนี้แล้วครับมันดูดคลิป นะครับมันดูดคลิปคุณหนึ่งไปแล้วก็ไปหลอกขายสินค้าไม่ตรงปกดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับดูโปรไฟล์ครับท่านผู้ชมดู อันนี้ปลอมครับวงให้เห็นแล้วนะครับอันนี้จริงครับเป็นแบบนี้นะครับจะต้องมีการยืนยันจากทาง TikTok เท่านั้นอาจจะต้องมีการยืนยันจากทาง Facebook ขอไปด้วยนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกท่านผู้ชมดูดีๆนะครับแคปเอาไว้เลยครับแล้วแชร์ไปบอกเพื่อนกันด่วนเลยนะครับวันนี้ไม่ไหวแล้วครับโดนโดนด่าโดนว่ามาอยู่คนเดียวเลยนะครับ ทั้งๆที่เราตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับมิจฉาชีพมันดูดคลิปคุณหนึ่งไปหลอกครับดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อครับท่านผู้ชมดูให้ดีก่อนนะครับดูให้ดีก่อนนะถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจไปเจอคุณหนึ่งบน TikTok Shop นะท่านผู้ชมนะคุณหนึ่งไลฟ์สดๆเลยนะครับอยากได้อะไรเราไปเจอกันตรงนั้นนะครับแล้วก็ได้ของถูกด้วยนะครับตัวนี้ของตรงปกแน่นอนครับ เวลากดที่ลิงก์แล้วท่านผู้ชมฟังคุณหนึ่งทุกท่านฟังก่อนเวลาที่กดที่ลิงก์แล้วเนี่ยมันจะไม่ไปที่หน้าเว็บไซต์มันจะไปที่หน้าสองแบบแบบแรก Shopee แบบที่สอง TikTok คุณหนึ่งอยู่แค่สองที่เท่านั้นนะครับเข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันนะไม่มี inbox คุยกับคุณหนึ่งใดๆทั้งสิ้นคุณหนึ่งแนะนำร้านค้ามีแค่ Shopee กับ TikTok เท่านั้นสองช่องทางนี้นอกเหนือจากนี้ปลอมหมดครับถ้า inbox คุยกับคุณหนึ่งได้ปลอมครับ เข้าใจตรงกันนะครับโอเคนะครับคุณหนึ่งมาบอกแค่นี้แหละครับแล้วก็ฝากแท็กฝากแชร์ไปบอกเพื่อนกันด่วนเลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ประเด็นร้อนมากๆเลยครับเพราะโดนด่าโดนว่าอยู่คนเดียวเลยงงมากๆครับทั้งๆที่ ไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยนะครับดังนั้นก่อนซื้อดูให้ดีนะครับบอกพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะท่านผู้ชมนะไปแล้วครับเพราะว่าต้องไปทำเนื้อหาความรู้ให้พวกเราต่อไปแล้วครับ